นี่นะคะสามสองหนึ่ง
จากกรณี ที่มีผู้ป่วยชายไทยอายุ หกสิบห้า ปี มารับการรักษาที่โรงพยาบาลน่านด้วยเรื่อง อาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนร่วมกับมีไข้และปวดศีรษะ ซึ่งก็มารับการรักษาที่โรงพยาบาลน่านตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน ที่ผ่านมา จากการซักประวัติทราบว่าผู้ป่วยได้มีการรับประทาน ลาบหมูดิบและมีเลือดดิบปนด้วยนะครับ ซึ่งจากการตรวจวินิจฉัยในเวลาต่อมาพบว่า มีการติดเชื้อ Streptococcus suis หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าไข้หูดับ ต่อมาในที่สุดผู้ป่วยอาการทรุดลง อาการหนักขึ้น และเสียชีวิตในที่สุด จากเหตุการณ์นี้ทำให้ทางโรงพยาบาลน่าน โดยทีมสุขศึกษาประชาสัมพันธ์ และทีมงานส่งเสริมป้องกันโรค ให้ความสำคัญในเรื่องของการ ให้การประชาสัมพันธ์เรื่องการป้องกัน การติดเชื้อไข้หูดับหรือ Streptococcus suis กับประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง โดยการที่จะให้คำแนะนำเรื่องของการรับประทานอาหาร โดยเฉพาะอาหารสุกๆดิบๆ หรืออาหารดิบที่มาจากเนื้อหมู เป็นหลักไม่ว่าจะเป็นลาบก้อยลู่ ที่มีการนำเอาเนื้อหมูดิบและเลือดดิบมา ปรุงอาหารโดยที่ไม่ผ่านความร้อน ซึ่งก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อไข้หูดิบหูดับได้โดยง่าย ร่วมกับการให้คำแนะนำอื่นๆ เช่นการแยกภาชนะหรืออุปกรณ์ที่ใช้รับประทานอาหาร อย่างเช่นเรื่องของหมูกระทะก็ต้องแยกเรื่องของตะเกียบช้อนที่สัมผัสกับเนื้อดิบ ก่อนที่จะมารับประทาน ซึ่งควรจะแยกตะเกียบกัน รวมไปถึงเรื่องของการล้างมือก่อนและหลังการสัมผัสเนื้อหมูดิบด้วยนะครับ ดังนั้นจึงอยากให้ ประชาชนทุกท่านนะครับ ให้ความระมัดระวังเรื่องของการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆ หรือรับประทานดิบเลยในบางพื้นที่ที่เป็นความเชื่อหรือเป็นค่านิยมในในในพื้นที่นั้นๆ ซึ่งก็จะทำให้มีความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะเจ็บป่วยจากการติดเชื้อไข้หูดับนี้ได้ ซึ่ง ในบางรายที่ติดเชื้อรุนแรงก็จะก็จะ มีการเสียชีวิตได้ จึงขอแจ้งเตือนประชาชนให้โปรดระมัดระวังป้องกันและในเรื่องของการปฏิบัติตัวในการรับประทานอาหารที่เน้นอาหารที่สุกเท่านั้นก็จะสามารถป้องกันการติดเชื้อไข้หูดับนี้ได้ครับ